ไปเปิดเผยคดีคุณแตงโมก่อนแล้วกันนะครับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เองก็ผ่าพิสูจน์รอบสองนะครับเมื่อวานนี้แถลงผลพิสูจน์ออกมาเรียบร้อย หลายสิ่งหลายอย่างนะครับคนที่นั่งติดตามดูอยู่แล้วบอกว่าอ๋ออ๋อเข้าใจมากขึ้นแต่ก็เหมือนเดิม
ค่ะ อืม
เหมือนเดิมแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างนะครับมีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ นายทนายเดชาครับ ทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับทนายความของคุณแม่พนิดาครับก็ไปรับมอบผลการผ่าชันสูตรร่างของคุณแตงโมรอบที่สองนะครับที่กระทรวงยุติธรรมเลยนะครับ ว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์ครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าตามข้อสงสัยของคุณแม่ของคุณคุณแม่แตงโมเนี่ย ก็มีการร้องขอแล้วก็มีการตรวจสอบข้อสงสัยทั้งหมดเลยคุณแม่สงสัยสิบเอ็ดจุด
ค่ะ
พอไปตรวจสอบก็ค่อยๆไล่เรียงมานะครับมีบาดแผลหลายบริเวณเนี่ยทั้งหมดยี่สิบสองจุดนะครับแต่ไม่มีร่องรอยการรัดคอ ศีรษะไม่แตกนะครับฟันไม่หักครับคุณผู้ชม ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องของตำรวจดำเนินการ มีการออกมายอมรับนะครับว่าสภาพศพรอบแรกเนี่ยยังไม่มีการฉีดฟอร์มาลีนนะครับส่วนรอบสองตอนนี้ฉีดเรียบร้อยพอฉีดแบบนี้แล้วก็หลังจากนี้ไปถ้าจะไปตรวจอะไรต่างๆเนี่ยบอกว่าหลักฐานบางอย่างอาจจะยืนยันไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่หนึ่งเนี่ย เป็นเป็นสภาพศพที่จมน้ำนะครับแต่ยังไม่มีการฉีดฟอร์มาลีนเข้าไปดังนั้นครั้งที่สองที่เรามาที่สถาบัน นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับศพได้มีการฉีดฟอร์มาลีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลตรงนี้คุณหมอก็จะชี้แจงได้ว่าบางอย่างมันก็สามารถที่จะตรวจได้บางอย่างก็ไม่สามารถที่จะ ยืนยันการตรวจพิสูจน์ได้ชัดเจนนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นภาพที่เราทำ ซี ที สแกนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้น ทั้งหมดที่กำลังจะบอกว่า สิ่งที่ที่เรา ทำการตรวจพิสูจน์ในครั้งที่สองแล้ว เราสามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่มันมีความ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็คือเรื่องของภาพถ่ายในที่เกิดเหตุที่เรามีอยู่ตอนแรกนะครับก็เป็นประโยชน์ต่อการ สรุปของทางเจ้าหน้าที่ได้ด้วยนะครับในเรื่องของผลมันนะครับหรือบาดแผลที่เราบอกว่ามันมีอยู่ที่ยี่สิบสองบาดแผลเนี่ยก็เป็นเป็นบาดแผลที่เรานับได้ในเวลาที่มีการผ่าพิสูจน์ในครั้งที่สองนะครับ
ครับนั่นก็หมายความว่าในการพิสูจน์รอบสองเนี่ย
ค่ะ อืม
หลายอย่างอาจจะตรวจไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะ
ค่ะ
นะครับ
ว่าสภาพศพไม่เหมือนกับครั้งแรกที่เจอแล้วนะคะ
ใช่
มีการเปลี่ยนแปลงไป
ครั้ง ครั้งแรกแค่จมน้ำใช่ไหมแล้วก็สภาพศพบวมอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งที่
ค่ะ
อืม
สองคือครั้งแรกพอผ่าพิสูจน์เรียบร้อยเพราะว่าฉีดฟอร์มาลีนไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็รอบสองเนี่ยมันตรวจพิสูจน์ไม่ได้บางอย่าง
อืม ทีนี้ทนายเดชาก็บอกนะคะ บอกว่าจะนำผลชันสูตร ส่งให้กับพนักงานสอบสวนพิจารณา เพื่อที่จะไปเทียบเคียงผลของสถาบันนิติเวชวิทยาก่อนหน้านี้ ว่าแตกต่างกันอย่างไร เพื่อประโยชน์ต่อการนำสืบค่ะ รวมถึงการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม ซึ่งจากพยานหลักฐานของตำรวจ ส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะมีการแจ้งข้อหากับคนบนเรือเพิ่มเติมได้
ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะขอให้เชื่อมั่นนะฮะ
เร็วๆนี้ที่ว่านะคะข้อหาอะไรคะ
ก็อาจจะมีทั้งประมาทนะเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอาจจะมีทั้งมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะทำลายพยานหลักฐานอาจจะมีทั้งแจ้งความเท็จอะไรต่างๆนะครับก็เร็วๆนี้เร็วๆนี้
โอ้เมื่อวานทนายเดชานี่เป็นประเด็นมากเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
รวมไปถึงการพูดว่าหนึ่งเดือนเนี่ยสำหรับการเข้าไป ด่าทอต่อว่าผู้สูงอายุคนหนึ่งก็คือหมายถึงคุณแม่คุณแตงโมเนี่ยผมว่ามัน
อืม
อืม
น่าจะเพียงพอแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าโซเชียลอยากจะว่าอะไรเนี่ยมาว่าที่ผมโอ้โหเมื่อวานนี้ทนายเดชาเนี่ยคือแบบออกตัวปกป้องคุณแม่มากนะคะ
แล้วความสัมพันธ์ระหว่างทนายเดชากับคุณแม่ล่ะ
ยังยังรักกันดียังรักกันดีนะคะถึง
ดีอยู่
มีนักข่าวถามด้วยคุณทนายจะจะยังเป็นทนายของคุณแม่อยู่หรือเปล่า
แม้ว่าจะ ยังเป็นอยู่ไหม
อ๋อยังยังดีอยู่
ยังยังรักกันดีคือ
เออยังให้ให้ไว้วางใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่
ใช่ ใช่พี่หมอ
เออ
คือหลายคนก็พยายามจับตามองอะนะคะเพราะว่ามันก็มีประเด็นข่าวออกมาเรื่อยๆเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณแม่กับคนต่างๆนะคะตอนนี้ทีนี้ทนายเดชาบอกว่าหลังจากนี้ค่ะเอกสารทั้งหมดเนี่ยเรื่องของการรายงานผลผ่าชันสูตรรอบสองเขาจะนำเอาข้อมูลทั้งหมดไปปรึกษากับพนักงานสอบสวนว่าจะเป็นประโยชน์กับการแจ้งข้อหาใครเพิ่มหรือไม่คือการพูดคุยหลังจากนี้คือจะแจ้งข้อหาเพิ่มไหม
ครับ ครับ
ค่ะ
จากเดิมที่คนบนเรือเนี่ยโดนแจ้งไปแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
หลังจากนี้อาจจะมีเพิ่มเช่นเกิดจากเจตนาหรือความประมาทแล้วก็มีผลต่างจากการสอบสวนครั้งแรกหรือไม่โดยส่วนตัวทนายเดชาบอกยังไม่พบการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญแต่ต้องขอปรึกษากับแพทย์เรื่องของบาดแผล
ค่ะ
ยี่สิบสอง จุดแต่คาดว่าคงไม่มีการผ่าพิสูจน์ซ้ำรอบที่สามแล้วนะคะเพราะว่าตั้งแต่ตนเองเป็นทนายความมาก็เคยมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแต่ว่าคดีนี้ทนายเดชาบอกว่าพอละครั้งนี้จบละพอแค่สอง
ค่ะ อืม
อืม
รอบพอละจบ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ